มีดำรัสสั่งให้พระอานนทเถระ จัดสถานที่ ให้ท่านพักค้างแรม ในพระคันธกุฎี ร่วมกับพระองค์ ในเวลาใกล้รุ่งของราตรีนั้น พระบรมศาสดา รับสั่งให้ท่านแสดงธรรม ให้พระองค์ได้สดับ พระโสณกุฏิกัณณเถระ จึงน้อมรับสนองพุทธดำรัส ด้วยการแสดงพระสูตร อันแสดงถึงวัตถุ8ประการ ด้วยเสียงอันไพเราะ เมื่อจบเทศนาพระสูตรนั้นแล้ว พระพุทธองค์ตรัสอนุโมทนา สาธุการชมเชยในความสามารถของท่าน และได้ทรงยกย่องท่าน ในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในทางผู้มีวาจาไพเราะ